สวัสดีครับ ผมนายปิยะเมธี ฆ้องนอกนะครับ ศึกษาที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปวส1นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการต่อวงจรนะครับ ขยายสัญญาณแบบไม่กลับเฟสนะครับ นี่นะครับวงจรของเรา นี่นะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ มีตัวต้านทานทั้งหมด 4 ตัวนะครับ R10K นะครับ 3 ตัวแล้วครับ แล้วก็ R33K 1 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Op Amp 1 ตัวนะครับ แล้วก็ protoboard นะครับ จะมาสาธิตการต่อวงจรเลยนะครับ ผมจะต่อเป็น ขา 2นะครับ ขา 2 ของ Op Amp นะครับ 10K นะครับ ต่อ 10K เลยนะครับ ลงมาที่กาวนะครับ แล้วก็ 33K นะครับ R1 นะครับ 33K นะครับ ไว้ที่ขา 2 นะครับ ของ Op Amp นะครับ แล้วก็ต่อไปที่ขา 6 นะครับ ต่อไปนะครับ R10K อีก 1 ตัวนะครับ ต่อจากขา 6 นะครับ ลงมาที่กาวนะครับ
มันจะได้เอาเงินไปหาหมออยู่ บ่แม่นมันว่า
แล้วก็ R10K นะครับ อีก 1 ตัวนะครับ ลงไปที่ขา 3 นะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นการทดลองนะครับ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับ อันดับแรกนะครับ supply 2เฟสนะครับ signal gen นะครับ แล้วก็ scope นะครับ ให้เราต่อ ไฟบวกของ scope นะครับ แล้วก็ signal gen นะครับ เข้าไปที่ 10K โอห์มนะครับ ที่ขา 3 ของ Op Amp นะครับ แล้วก็ลบของ scope แล้วก็ signal gen ของ scope นะครับ เราจะต่อมาที่ ขา 6 นะครับ ของ op amp นะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นสัญญาณ input นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือ วงจรที่เราได้คำนวณไว้แล้วครับ คือเข้า 1 ออก 4 นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมจะทำการ ป้อนสัญญาณ output นะครับ คือ ลบเข้าลบบวกเข้าบวกเลยนะครับ ครับบวก supply นะครับ แล้วก็ลบของ supply 2เฟสนะครับ เข้านะครับ แล้วก็ทำการเปิดนะครับ ส่วนแรงดันเราจะปรับไปที่ 20 นะครับ แล้วก็นี่คือรูปขึ้นสัญญาณนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไปตามที่เราออกแบบไว้เลยนะครับ นี่นะครับคือเข้า 3 เข้า 1 ออก 4 นะครับ นี่เลยนะครับ ท้ายแล้วนะครับขอขอบคุณอาจารย์วิสารปัญญานะครับ ที่แนะนำเรื่องวงจรนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องต่างๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนายสุรเชษฐ์มาติกานะครับ ที่ช่วยถ่ายทำและอัดคลิปวิดีโอให้วันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ